การเชื่อมข้อกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับเป็นการผ่าตัดที่อาจที่จำเป็นต้องทำในการผ่าตัดรักษาคนไข้ที่มีเรื่องของโพรงประสาทสันหลังส่วนเอวตีบแคบนะครับเพราะว่าในบางรายเนี่ยเมื่อมีความเสื่อมของเรื่องของกระดูกสันหลังข้อต่อหรือหมอนรองสันหลังมากขึ้นเนี่ยทำให้ตำแหน่งนั้นของกระดูกสันหลังเนี่ยเกิดการเคลื่อนตัวหรือว่าเกิดความไม่มั่นคงบริเวณข้อต่อของกระดูกในการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะมีการใส่เหล็กยึดดามบริเวณข้อต่อที่มีการเลื่อนหรือว่าไม่มั่นคงร่วมกับการเชื่อมข้อสันหลังถ้าเกิดว่าในรายที่มีความไม่มั่นคงของสันหลังหรือว่ามีข้อสันหลังที่มีการเคลื่อนหรือเลื่อนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการผ่าตัดหรือว่าไม่ได้มีการเชื่อมข้อหรือยึดดามสันหลังเนี่ยก็จะทำให้อาการเรื่องของอาการปวดหลังเนี่ยของคนไข้เนี่ยไม่หายแย่ลงหลังจากการผ่าตัดได้ครับ ในคนไข้ที่มีอาการปวดหลังมากเมื่อตรวจร่างกายแล้วเนี่ยพบว่ามีการเคลื่อนหรือว่ามีการเลื่อนของสันหลังก็จะพิจารณาวิธีการผ่าตัดที่ต้องมีการเชื่อมข้อสันหลังบริเวณเอวครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการผ่าตัดสันหลังเนี่ยจะต้องมีการดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ก่อนหลังจากที่คนไข้ไม่รู้สึกตัวแล้วเนี่ยนะครับคุณหมอที่ผ่าตัดเขาก็จะจัดท่าเพื่อนอนคว่ำเพื่อทำการผ่าตัดเราก็จะใช้กล้อง Endoscope เจาะแผลเล็กแล้วก็ใส่กล้องผ่านไปที่หลังผ่านชั้นกล้ามเนื้อลงไปในขั้นตอนแรกเราก็จะไปทำการเปิดโพรงประสาทสันหลังก่อนแล้วก็ทำการเตรียมพื้นที่ที่จะทำการเชื่อมข้อสันหลังเราก็จะมีการใส่อุปกรณ์เพื่อยึดดามสันหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพลาสติกทางการแพทย์เพื่อทดแทนหมอนรองแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคุณหมอก็จะใช้วิธีใส่โลหะยึดดามหลังโดยผ่านแผลเจาะรูเล็กๆอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของสกรูที่เราใส่ไว้ในสันหลังของคนไข้นะครับ1ข้อสันหลังเนี่ยก็จะใส่สกรูแบบนี้เนี่ยนะครับทั้งหมด4ตัวแล้วคุณหมอเขาก็จะใช้ ตัวรางเหล็กนะครับอันนี้ก็จะเป็นรางเหล็กที่เราใส่ไว้คู่กับสกรู แบบนี้นะครับคุณหมอเขาก็จะล็อกรางเหล็กกับตัวสกรูนะครับเพื่อทำให้หลังบริเวณที่ทำการเชื่อมข้อเนี่ยมีความแข็งแรงมั่นคงปกตินะครับ หลังจากการที่คนไข้มีการได้รับการผ่าตัดเชื่อมข้อสันหลังเนี่ยนะครับคุณหมอเขาก็จะมีการติดตามดูอาการและเอ็กซเรย์เป็นระยะนะครับเพื่อดูว่าตำแหน่งที่เราเชื่อมข้อสันหลังเนี่ยมีการเชื่อมต่อกันแล้วหรือยังหรือว่ามีปัญหาเรื่องของอุปกรณ์ที่ใส่ไว้หรือเปล่านะครับแต่โดยเฉลี่ยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยระยะเวลาเฉลี่ยในการที่ข้อสันหลังจะมีการเชื่อมกันหลังจากการผ่าตัดคือประมาณ1ปีนะครับการรักษาโรคโพรงประสาทสันหลังส่วนเอวตีบแคบส่วนใหญ่แล้วไม่ได้จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดทุกรายแต่ในกรณีที่คนไข้ที่จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดทางเรามีเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ป่วยสามารถผ่าตัดได้อย่างปลอดภัยเจ็บตัวน้อยแล้วก็ฟื้นตัวได้ไวสามารถเข้ามาปรึกษาทีมแพทย์เฉพาะทางโรงพยาบาลเมดพาร์คเพื่อทำการวินิจฉัยและปรึกษาเกี่ยวกับแนวทางการรักษาได้ครับ
MedPark Hospital, redefining healthcare.